สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ ทุกคนนะครับผม เจอกันอีกครั้งนะครับกับการใช้งานโปรแกรม AutoCAD เราอยู่ในส่วนของคอร์สเรียน All in One ใครที่มี AutoCAD ตั้งแต่เวอร์ชัน สองพันสิบหก จนถึง สองพันยี่สิบสาม ก็เอามาเรียนตามกันได้นะครับ ในแบบฝึกหัดสุดท้ายนะครับ ในส่วนของเรียนรู้เพิ่มเติมจะเป็นการใส่ Dimension สำหรับงาน สาม ดี อย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่าคอร์สเรียน All in One เนี่ยเรามีจำหน่ายใน Lazada นะครับผม แล้วก็ Shopee ด้วย ราคาจะขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นในแต่ละช่วงของ Marketplace ในในช่วงของตลาดในช่วงของร้านที่ลงไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามก็ไม่ได้ในคอร์สเนี้ยผมมีสอนเน้นจริงๆ จะเป็นลักษณะของงาน สอง ดี เน้นคีย์ลัด แล้วก็พยายามเน้นในจุดที่น้องๆจะเอาไปใช้งานได้สำหรับคนที่ลงโปรแกรมนะครับ ตั้งแต่ สองพันสิบหก จนถึง สองพันยี่สิบสาม แต่เนื่องจากว่ามันยังมีอยู่ สอง ข้อสุดท้ายก็คือข้อ ห้า แล้วก็ข้อ หก เนี่ยสำหรับเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ผมพยายามจะปรับมาที่งาน สาม ดี เพื่อที่จะให้น้องๆเห็นนะครับ จริงๆจะเอาไปต่อยอดในส่วนของคอร์สเรียน สาม ดี นั่นแหละ เพียงแต่ว่าคอร์สนี้ไม่ได้สอน สาม ดี นะครับ เน้นในลักษณะของงาน สอง ดี พื้นฐานเนาะ ประมาณนั้น ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ที่ Lazada แล้วก็ Shopee หาไม่เจอติดต่อสอบถามได้ที่ ไอ ดี ไลน์ A ตัวเล็ก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า หนึ่ง หรือว่าโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ เก้า แปด แปด หก หนึ่ง นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดู สอง แบบฝึกหัดพร้อมกัน ตัวจะเน้นที่ตัวแรกก่อนการใส่ Dimension สาม ดี ก่อนอื่นนะครับ เนื่องจากว่ามันมีปัญหาในส่วนของ Coordinate เนี่ย ก็คือในเรื่องของ x y เนี่ย มันจะอยู่ในระนาบ ถ้าเปิดกริดขึ้นมา มันจะเป็นแบบนี้ฮะ นะครับ ดังนั้นการใส่ Dimension ส่วนใหญ่มันก็จะแหมะอยู่กับตัวของเขานั่นแหละ แหมะกับระนาบ x y ดังนั้นเพื่อที่จะใส่ระนาบในทิศทางอื่น เราจำเป็นจะต้องรู้หลักการการปรับระนาบนะครับผมประมาณนั้น หรือ หรือเปลี่ยนรูปแบบไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับ <coughs> อ่ะ มาดูกัน ผมปิดกริดออกไปก่อนนะครับ ผมจะตั้งหน้าต่างตรงนี้นะครับ เป็น สาม ดี Modeling ไปเลย จะได้ง่ายๆนะครับผม แล้วก็ปรับแต่งนิดหน่อยนะ โอเค ทีนี้มาดูกันนะครับ ในเรื่องของลักษณะของการใส่ อ่า Dimension นะ Dimension ทั่วไปเนี่ยนะครับ อันนี้ไปที่ผมจะเปิดไอ้ตัวนี้ขึ้นมานะ โชว์เมนูบาร์ขึ้นมานิดนึงนะครับผม อ่ะ ผมไปที่ Annotate นะฮะ สไตล์ก็จะออกมาประมาณนี้เนาะ คลิกไปที่ Dimension เนี่ยนะฮะ เราจะเห็นรูปแบบนะครับ สไตล์ของเขาจะเป็นตัวนี้ ทีนี้เวลาเราใส่ Dimension เช่นใช้ Linear อ่ะ Linear นะครับ Linear จับจากสเต็ปนี้ลากออกมานี่นะครับ แล้วดึงออกมาเนี่ย เห็นไหมฮะ มันจะชิดที่ x y ที่อยู่ในระนาบด้านล่าง วิธีการแก้ไขนะครับ วิธีการแก้ไข น้องๆสามารถ อันนี้ง่ายๆเลย คลิกที่ x y ย้ายจุดนะครับ เอามาแตะที่ตรงนี้ ดูนะครับ เอามาแตะที่ตรงนี้ มันจะมีจุดอยู่นี่ เห็นไหมเนี่ยแบบนี้ จากนั้นก็ไปที่ linear ลองดูใหม่ ลากมา นะครับ มันจะดึงออกมาแบบนี้ โอเคไหม จากนั้นเวลาย้ายนะครับ ย้าย คุณสังเกตดูนิดนึง เวลาการย้ายเนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะมีตัว coordinate เนี่ย เนื่องจากว่ามันมีการตั้งค่าอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ผมให้ดูตรงนี้นิดนึงมาที่ Customize นะ มันจะมีในเรื่องของเอ่อ Dynamic ยู ซี เอส อ่ะ เปิดขึ้นมาเลย ตัวนี้ นี่นะครับ เขาปล่อยเรือง เขาเปิดเรืองแสงไว้ มันมีนัยยะสำคัญก็คือให้มันรันเป็นลักษณะแบบ automatic เวลามันไปเจอระนาบอะเนี่ยนะฮะ เวลาไปเจอระนาบ โดยปกติถ้าปิดเนาะ ปิดตัวนี้นะ ไอชิ้นงานตัวนี้มันก็เหมือนกับไอตัว x y z เนี่ย มันก็เหมือนกับถูก มันก็เหมือนกับ มันเหมือนเหมือนกับจะถูกล็อก แต่เวลาที่เราเปิดตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บนะครับ ระนาบมันจะเอียงอย่างนี้ คุณไปแตะโดนอะไรอะนะครับ อ่า ไปแตะชิ้นงานโดนอะไร มันจะไปเนี่ยฮะ คือด้วยปกติเนี่ย มันก็ มันก็เป็นในทิศทาง x y นะ นี่เห็นไหมนะฮะ x y x y z อ่ะ ไม่ใช่ x y x y z แต่ถ้าเปิดตัวนี้เข้ามาปุ๊บนะครับ มันจะมีการอ้างอิงนะครับ เพิ่มเติมเข้ามาในทิศทาง หรือหาตัวที่เป็น เราเรียกว่าเป็น เป็นยู เอ่อ เป็น dynamic อะนะครับ เป็น dynamic ลักษณะนั้น ทีนี้ อันนี้ถ้าสมมติว่าเราไปที่ อ่า เอาใหม่นะ ผม ผมเปิดตัวนี้ไว้ อ่ะ ผมเปิดตัวนี้นะ ผมมาที่ตัวนี้นะครับ แล้วผมก็ลากมา ผมตั้งที่ตรงนี้นะครับ คลิก ทิศทางของตัวนี้มันก็จะออกมา x x กับ y เป็น x กับ y ตัวนี้ แต่เวลาจับ dimension นะ นะครับ นะฮะ มันจะดึงขึ้นลงเห็นไหม ลักษณะดึงขึ้นลงก็คือมันไปในทิศทาง x กับ y ไอ้ z ไม่เกี่ยวนะ z ไม่ได้อยู่ในส่วนของการใช้เป็นลักษณะ dimension บังคับ <coughs> ไม่ใช่แบบนั้น ตัว z เนี่ยมันเอาไว้ดึงชิ้นงานออกมาในทิศทางของมันตามกฎมือขวาประมาณนั้นนะ ประมาณนั้นนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าเราปิดนะครับ ถ้าเราปิดตัวนี้ไป อ่ะทีนี้ดูตรงนี้นิดนึง ในฟังก์ชันนี้มันก็จะมีในเรื่องของการตั้งค่า <coughs> fake เนี่ยไอ้ coordinate เนี่ย ถ้ากดไปที่ตรงนี้ น้องๆดูนะครับ เนี่ย ก็จะคล้ายๆกับไอ้ตัวนี้เหมือนกัน Dynamic เนี่ยนะครับ คือเวลาเราใช้งานเขาเนี่ย เลื่อนมองไปที่หน้าตัด ตัวนี้นะฮะ ไอตัว x y เนี่ยมันจะมีผลนะฮะ x y จะมีผลเห็นไหม x y มันจะวิ่งไปนะครับนะฮะ กำลังจะบอกว่าโดยปกติไอ้ Dynamic ยู ซี เอส เนี่ย ถ้าจะเปิดก็เปิดได้นะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการเปิด Dynamic ยู ซี เอส สามารถเลือกโดยตรงจาก Flex ใน Coordinate ตรงนี้นะครับ ใน Coordinate ตรงนี้ อันนี้มันจะเป็นการเลือกโดยตรงนะครับว่าคุณอยากจะให้ x y z เนี่ย มันไปในทิศทางไหน เนี่ยนะครับ นี่ แต่ที่ต้องคำนึงถึงก็คือ x กับ y อยู่ด้านไหน dimension มันจะพุ่งไปในทิศทาง x กับ y นะ ไม่ได้เกี่ยวกับ z นะครับ อันนี้ก็คือหลายคนติดปัญหา น้องๆ หลายคนติดปัญหานะครับสำหรับลักษณะของการใช้งาน จะดึง dimension สามเนี่ยสมมติว่าวางไว้ที่ step นี้นี่ accept ไป ไปที่ dimension linear ในการแตะที่ตรงนี้ ลากมาที่ตรงนี้เนี่ยครับ มันก็จะอยู่ในระนาบนี้เห็นไหมนี่นะฮะ จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ สรุปในเรื่องของ dimension ก็จะเกี่ยวข้องกับระนาบเนาะ ก็สามารถใช้จากตัวนี้ได้ Dynamic ยู ซี เอส ใช้จากตัวแกนนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่หน้า Home เนี่ย ก็ได้นำไปที่ Flex ในลักษณะของ Function Coordinate นะครับ ประมาณนี้นะ ง่ายๆสำหรับใครที่อยากจะลองฝึกใช้งานดูทีนี้อยากจะเปิดอีกตัวหนึ่งให้ดู รอบที่แล้วผมให้ดู Base View ไป การใส่ Dimension นะครับ ในส่วนของ สาม ดี อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เชิงเป็น สาม ดี โดยตรงเนาะเดี๋ยวผมตั้งค่าตัวนี้ให้นิดนึง ไม่ได้เชิงเป็น สาม ดี โดยตรง เนื่องจากว่ารอบที่แล้วเนี่ยเราตัด section ไปนะครับ น่าจะจริงๆผมใช้เป็นจริงๆจะให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะแต่พอดีรู้สึกว่าไฟล์ที่เซฟไว้เนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่ เออเดี๋ยวนะ อ่ะเดี๋ยวผมตัด section ใหม่แล้วกันนะ จะได้ให้เห็นอยากให้เห็นนะนะครับผม โอเค ไปที่ Base View เลยเลือก AutoCAD นะ ดึงออกมาเลย อ่าอันนี้ผมตั้งเป็น back รอบที่แล้วรู้สึกผมจะใช้เป็น back อันนี้นะครับ exit ออกไป คลิกขวา แล้วก็คลิกที่ตัวงาน view เอ้า ไม่ใช่สิ จะไม่ view ทำไม edit view เออ แล้วก็เลือกเป็น ตัวที่ผมเลือกเป็น shade นะครับ แล้วก็ตัด section เลย อันนี้ section ตั้งไว้แล้วนะครับ ขอเอาทิศทางเอาเอา step A นะฮะ ตัด A เปิด Ordinate นิดนึง ดึงมาฝั่งนี้ นี่ X ออกไป ตัวนี้ผมขอใช้เป็น hidden line แล้วกัน เอาเป็น visible line ไปโอเค นี่นะฮะ มันก็จะมี detail อยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราใส่ dimension ไปที่ annotate ผมจะใช้ค่าที่โปรแกรมกำหนดมานั่นแหละนะครับ เป็น dimension ของสำหรับสายงานเครื่องกล แล้วก็แตะที่ตรงนี้ นี่นะครับ มันก็จะออกมาในลักษณะนี้ฮะน้องๆ โอเค นี่นะครับ ถ้าใช้ linear หรือไม่ใช่ linear อ่าใช้เป็น radius นะ แต่เนี้ยมา นี่ฮะ ก็ได้เหมือนกันก็จะออกมาในลักษณะนี้นะครับผม อ่ะ โอเค ทีนี้มันมีอีกตัวหนึ่ง monitor นะดูนิดนึงนะ มันจะมี monitor annotation monitor เนี่ยนะครับ ก็คือไอ้ตัวนี้ นี่ฮะ ปกติแนะนำให้ปิดเลยสำหรับใช้งานในลักษณะตรงนี้ เพราะบางครั้งมันฟ้อง มันฟ้องก็คือคุณแท็กตรงไม่ตรง มันจะกลายเป็นเครื่องหมายคำเครื่องหมายตกใจอะนะ เกี่ยวข้องกับตรงนี้นะครับผม monitor นะ annotation monitor เนี่ยนะครับผมปิดมันไปซะนะ อันนี้คือให้ดูมันจะอยู่ในส่วนของ base view นั่นแหละ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันเกี่ยวข้องกับการใส่เป็น dimension สาม ดี คือถ้าตัด section ใน สาม ดี ออกไปนะ คุณก็มาใส่จาก detail ตัวนี้ได้นะครับผมสรุปก็คือการใส่ dimension สาม ดี ตัวแรกน้องๆต้องคำนึงถึงระนาบนะระนาบว่า x y เนี่ยมันอยู่ตรงจุดไหน มันแสดง dimension ออกมาในทิศทางใดนะครับ ตัวที่จะเอามาใช้งานเพิ่มเติมก็คือ Dynamic ยู ซี เอส ใช้งานได้นะครับผมแล้วก็การใช้แกนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในลักษณะของการเลือก Flex ในในฟังก์ชัน coordinate นะประมาณนั้นนะครับผม โอเค ก็น่าจะจบกันจริงๆนะสำหรับตัวเรียนรู้เพิ่มเติมเนาะอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแบบฝึกหัดหลักนะแบบฝึกหัดหลักในคอร์สเรียนนี้ก็จะอยู่ตั้งแต่หนึ่งถึงบทที่เก้านะครับ ตัวเรียนรู้เรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยอยากจะเอามาเหลาน้องๆนะอยากจะมาฝึกฝนน้องๆให้เพิ่มทักษะนิดนึงนะครับเพื่อที่จะสามารถต่อยอดอื่นๆได้คอร์สเรียน AutoCAD All in One นะครับผมเน้นสอนพื้นฐานแล้วก็คีย์ลัดส่วนใหญ่เกือบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเน้นคีย์ลัดให้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของอีกตัวหนึ่งจะเป็นบทที่ เก้า เรื่องของ Port Public นะการ batch port นั่นแหละนะครับก็อย่าลืมอย่าพลาดนะเข้าไปดูได้ ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับสำหรับคอร์สเรียนนี้ จริงๆแล้วเราจะผมจะ ทำอีก หลักสูตรหนึ่งนะครับในปีหน้าเนี่ยแต่จะเป็นเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเราตั้งเป้าหมายว่าจะทำให้น้องๆได้ ลองเรียนกันนะครับในช่อง แคด Exclusive อันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับน้องๆใครที่พร้อมที่จะสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วก็กราบขอบพระคุณอย่างมากแต่ว่าถ้าไม่พร้อมสามารถเข้าไปดูได้ในช่อง แคด Exclusive ดูได้ฟรี นะครับผมอันนี้อยากให้น้องๆดูได้ฟรีเลย นะครับก็มีหลายท่านนะครับที่โทรเข้ามาเพื่อที่จะขอสั่งซื้อเฉยๆนะฮะเพื่อที่จะสนับสนุนจะอุดหนุนโอ้อันนี้กราบขอบพระคุณอย่างมากเขาบอกว่าเขาดูในช่อง แคด Exclusive อยู่แล้วอันนี้เราประทับใจนะครับ เป้าหมายคืออยากให้ดูนะฮะอยากให้เริ่มเรียนให้ฝึกฝน แต่ว่าเนื่องจากว่ามันก็จำเป็นจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการที่จะทำ คอนเทนต์อื่นๆออกมาที่จะทำในลักษณะของ หลักสูตรอื่นๆออกมาซึ่งจำเป็นจะต้องใช้เงินในการซื้อ license นะครับผมมันก็เลยจำเป็นจะต้องมีการขาย นะอันนี้ก็ พูดคุยกันในส่วนของก็ถือว่าเป็นการจบ หลักสูตรตัว คอร์สเรียน AutoCAD All in One อย่างเป็นทางการแล้วกันนะครับส่วน แบบฝึกหัดถัดไปเนี่ยจะไปที่บ้านสองชั้นนะจะใช้เป็นของกรมโยธาธิการและผังเมืองเนาะที่เกินเกินไว้นะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวจะไปดึงโปรเจกต์ตัวนั้นกลับมาแล้วก็มามาเรียนเป็น ซีรีส์เป็น playlist แบบนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะใครที่ติดตามกันอยู่ก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันใน คอร์สเรียนถัดไป สวัสดีครับ